สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุกคนครับ เมื่อหลายวันก่อนผมได้ร่อนแกลบดำเพื่อไว้ ใส่ในถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ก็มีหลายๆคนถามว่า อยากจะรู้ว่าเครื่องร่อนแกลบนี่ ทำจะได้แล้วหมดงบประมาณต่อใดนะครับ เครื่องร่อนแกลบดำของผมนะครับอ่าให้พอกว้างๆครับก็มีหน้าตาเป็นจีนะครับ วันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ซื้อเหล็กขึ้นมาเองแล้วก็มาออกเองบ่ยากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับนี่ครับ เป็นเหล็กฉากนิ้วนะครับ เป็นเหล็กฉากนิ้ว แล้วก็จะเป็นเหล็กนี่ครับนี่เหล็กที่เหลืออยู่นะครับ ที่ส่วนใหญ่จะได้ซื้อก็เหล็กฉากนิ้วนะครับมาประกอบกันเป็นโครงจีนะครับ แล้วก็ที่ได้ซื้อก็จะมี ลูกปืนตุ๊กตานะครับนี่ครับเรียกว่าลูกปืนตุ๊กตา แล้วก็เผาลูกเบี้ยวนะครับ เพื่อไป ไปขยับ ไปขยับ ตัวร่อนตั้งบนนะครับ แล้วก็เป็น มูเล่นะครับชุดเผามูเล่นะครับตัวนี้ครับ เราก็ซื้อใหม่นะครับสายพานครับแต่เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์เก่าที่ได้มานะครับ ส่วน ชุดร่อนแกลบนี่ครับ เขาก็ทำแยกนะครับทำแยกออกมาต่างหากนะครับ ทำแยกออกมาจากนี้ตัวร่อนแกลบนี่ก็ใช้ ตะแกรงดำนะครับแล้วก็การแกลบลนก็ใช้เล็กแป๊บนี่ครับมัดมัดยีนะครับ เอาไปดูนะครับตัวร่อนนี่ครับตัวร่อนนี่จะต้องแยก แยกออกจากตัวโครงนี่นะครับตัวโครงตรงนอกนี่ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับนี่ครับตรงนอกเป็นชุดหนึ่ง แล้วตัวร่อนแกลบนี่ครับตัวร่อนแกลบนี่เขาก็ทำขึ้นมาเฉพาะของของปืนนะครับ ก็จะมี ด้านหลังนี่ครับก็เป็นเล็ก เป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่นะครับเพื่อ รองรับ แกลบดำนะครับที่เขาจะมาไว้นี้นะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงดำจี้นะครับ ตัวร่อนนี่เขาก็เอามายึดกับเหล็กตัวนี้ครับ โดยใช้สายพานเป็นตัว เป็นตัวฟรีนะครับเป็นตัวที่ขยับได้นะครับ สายพานใส่น็อตตรงบนแล้วก็ใส่น็อตตัวร่อนตรงลุ่มนะครับ สายพานใส่น็อตตรงบน แล้วก็ใส่น็อตตรงลุ่ม นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสายพานใส่น็อตตรงบนแล้วก็ใส่กับน็อตตรงลุ่มใส่ยึดกับตัวร่อนแกลบตรงลุ่มนะครับ แยกส่วนกันนะครับเพราะว่าตัวร่อนแกลบนี่ต้องขยับได้นะครับ ส่วนด้านล่างครับ ด้านล่างผมก็จะมาทำหูยึดนี่นะครับหูยึดตัวนี้ เพื่อไปยึด ไปเชื่อมโยงกับลูกเพลาลูกเบลนะครับเพลาลูกเบลตัวนั้นนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะครับเพลาลูกเบลก็ทำงานนะครับเพิ่นก็จะมาโยกนะครับ โยกตัวร่อนนี่นะครับ โยกตัวร่อนแกลบนี่ขยับไปขยับมาขยับไปขยับมานะครับ แล้วผมจะทำลาดเอียงมาตรงนี้นะครับลาดเอียงลงมาตรงนี้นะครับสังเกตสายพานตัวนี้จะยาวกว่า ด้านนี้นะครับยาวกว่าประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อเวลาร่อนแกบเสร็จนะครับ ขี้ดินขี้ทรายเศษหินนะครับเศษหญ้าก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ไหลลงไปเลยนะครับ เมื่อไหลลงไปจ้าแล้วครับเขาก็เก็บออกแล้วนะครับบ่ยากครับ ข้างบนนี่ก็เป็นแกบ ร่อนลงไปตกลงมาหลุมจี้นะครับ นี่ครับพอเศษหินเศษก้อน เศษหญ้าต่างๆก็จะมาไหลไหลมานี่เขาเก็บออกครับ บ่ยากครับ นี่ครับส่วนในตัวยืดของเครื่องยนต์นะครับ เขาก็ทำเป็นขายึดจี้นะครับ เขาก็วัดในช่วงของเครื่องยนต์ แล้วก็ใจน็อตยึดนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เก่านะครับ เป็นหัวรถไถเก่าครับก็ยึดมาส่วนด้านข้างนะครับบ่มีอย่างครับทำเป็นโล่งๆจี้นะครับ แล้วผมใจกระดาษ มาบังจี้นะครับกระดาษลังมาบังจี้นะครับนี่ครับนี่ก็ใจกระดาษลังมาบังเพื่อเพื่อให้แกบตั้งไหนออกมานะครับ ส่วนด้านนี้เขาบังเบอร์สูงนะครับเขาบังเบอร์เฮโจรครับลูกเบี้ยวเขาก็ใจนี่ครับ ใจถาดพอกล้าเข้าเนี่ยครับ เอามาบังจี้นะครับด้านข้างถ้าบ่บังจี้ก็มันก็โล่งๆนะครับ ผมใจงบไปประมาณ สามพันห้าร้อย บาทครับ นี่ครับในการ ซื้อเหล็กแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับบ่รวมเครื่องยนต์นะครับ สามพันห้าร้อย บาทเขาก็ได้ เครื่องร่อนแกบจี้นะครับตัวร่อนแกบดำเพื่อจะเอามาร่อนแกบดำ แล้วก็เอามาใส่ถาดเพาะกล้าเข้าเพื่อเพาะเมล็ดพันธุ์เข้านะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ต้องเอาสูงนะครับนี่ นี่สูงก็ประมาณ ร้อยสาวนะครับเวลาเราตักแกบใส่ ใจใจใจพลั่วนะครับใจพลั่วตักแกบใส่จะได้ง่ายๆนะครับเวลาเราทำสูงเกินไปก็ตักแกบขึ้นมาหาตัวนี้นะครับ ดูนะครับนี่ครับ ต้องตักแกบนี่ครับขึ้นไปนะครับ ถ้าสูงเกินไปตักแกบยากครับตัวนี้ก็พอดีเลยนะครับ ตัวร่อนแกบนี่ก็อยู่ต่ำมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวโครงนี่ก็ สูงประมาณหนึ่งร้อยสามเซนนะครับ สูงนะครับ เราจะได้ตักแกบง่ายนะครับตัวร่อนแกบนี่อยู่ต่ำจี้นะครับดูครับดูความลาดเอียงครับ ความลาดเอียงเนี่ยก็จะเอียงมานะครับเอียงมาจี้นะครับ เวลาเราร่อนแกบ เศษหินเศษทรายเศษเหล็กเศษหญ้าต่างๆก็จะมากองอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับสังเกตที่แป๊บนั่นนะครับจะมีความลาดเอียงไปทางขวามือของเขานะครับ บางคนบอกว่า ต้องใจตัวรอง นี่นะครับรอง เศษหินเศษ เหล็กนะครับ นั่นมันไม่ใช่ปัญหาครับเขาสามารถเก็บเอาได้ครับ เพราะว่าเขาใส่แกบทีละข้างนะครับเขาก็ใส่บะเกินบะเกินแป๊บประปานี่แหละครับ ถ้าใส่หนักเกินไป เครื่องก็จะทำงานหนักครับแกบก็จะร่อนลงจ้าครับเขาใส่พอประมาณนะครับ เขาใส่พอประมาณในการร่อนนะครับแต่ละข้างครับเขาก็ค่อยๆตักใส่ครับใจพลัวเนี่ยครับ ตักใส่ ความสูงจากเสาตรงหลุมเนี่ยนะครับขึ้นมาตรงบนก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามเซนนะครับ นี่ครับตัวนี้ผมก็เอามายึดที่เสานี่ครับถ้าอยู่ตามลำพังของเปิ้นมันก็จะดิ้นนะครับดิ้นยัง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 นะครับนี่ก็มายึดที่เสานี่ครับ ก็ทำให้บ่ดิ้นแล้วนะครับก็ดิ้นน้อยๆนะครับเขย่าน้อยๆนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์นี่จะต้อง มาหมุนสายพานตัวนี้นะครับมาหมุนมูเลตัวนี้แจ้สายพานเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ ไม่ยากนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็สามารถทำได้นะครับในทางการทำ ตีร่อนแกบดำนะครับถ้ามีเครื่องยนต์จานเหี่ยก็ จะได้เลยครับแปลงเอาคนเดียวครับ ส่วนใหญ่ก็ใจเล็กฉากนิ้วนะครับที่ผมบอกไปนะครับ เล็กฉากนิ้วจี้นะครับ เวลาเราตัดตัดแล้วเรามาประกอบก็จะได้ง่ายครับตอนแรกว่าจะทาสีนะครับปีแล้วนะครับ พอดีงานหนักเลยไม่ได้ทาสีครับปล่อยเป็นสนิมจี้นะครับ อ่าเลยจับเลยก็ใจแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องก็พอนะครับตั้งรูปนี่ก็เป็น เป็นเล็กนะครับ เล็กเส้นมาได้เนี่ยครับ ใส่ทีตัวไหนดีตัวนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับผมห่างกันประมาณสองนิ้วกึ่งนะครับนี่ครับ ห่างนี้ห่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวยืดแกนกลางครับแกนกลางเขาลูกเบี้ยวนะครับมายืดตรงนี้นะครับ เพื่อเขย่า เขย่าตะแกรงนี่จะให้ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมานะครับก็ร่อนแกบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวการแกบล้นนะครับแป๊บเก่าๆมาใส่เลยนะครับ อย่างด้านนี้ก็เอาตะแกรงขึ้นข้างบนเลยครับ มันก็บไปแล้วครับมันจะไหลมาตรงนี้ครับตรงนี้เอาตะแกรงปิดเลยครับนี่ครับปิดถึงสูงอีกก็ได้ครับ นี่ครับปิดถึงสูงอีกเลยนะครับ แกบก็จะล่อนลงตรงหลุมอย่างเดียวนะครับ ขี้ดินขี้เศษหินเศษทราย เศษเล็กต่างๆก็จะไหลมาอยู่ตรงนี้เขาก็เก็บออกครับ มีไม่ใจหลายนะครับมีบ่นักครับแต่ละเที่ยวถ้านักๆเขาก็เก็บออกเลยนะครับ แกบก็อยู่ตรงหลุมนี่นะครับหลังจากได้เก็บเต็มแล้วเขาก็เคาะออกมาข้างนอกเพื่อนะครับ เคาะเคาะออกมาข้างนอกเพื่อแล้วก็เอา ใส่ ถาดเพื่อเตรียมเพาะเมล็ดพันธุ์เข้านะครับ ไม่ยากครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถ เนี่ยตัวได้เนี่ยครับใจงบประมาณ สามพันห้าร้อย บาทครับประมาณนี้ครับ เพราะว่าเล็กเดี๋ยวนี้ก็แป้งนะครับ แต่เล็ก ขอบตัวนี้นะครับพอดีมีเศษ เศษเล็กเหลืออยู่ครับ ผมก็ใจเศษเล็กที่เหลือนี่ครับมาใส่ครับถ้าบ่มีเศษเล็กเหลือก็ใจ เล็กฉากทั้งหมดก็ได้นะครับว่าเล็กฉากนี่จะมีความแข็งแรงครับเล็กฉากหนึ่งนิ้วนะครับ เวลาตัดเวลาเชื่อมอย่างก็จะได้ง่ายครับ เพราะว่าเล็กฉากเวลาถ้ามาจนกันนี้นะครับมันก็จะได้ออกง่ายครับออกตึงสามสี่ด้านเลยนะครับในการออกก็จะจะง่ายแล้วก็แข็งแรงด้วยครับ ใจเล็กฉากนิ้วเนอร์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับดูก่อนครับดูตัวอย่างได้นะครับทำตามได้เลยนะครับในการ แปลงที่ร่อนแกบดำที่นะครับแกบดำเขาต้องมาร่อนก่อนครับก่อนที่เขาจะเอามาใส่ถาดเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวจี้นะครับ ร่อนให้สะอาดสะอาดก่อนนะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่สู้กับคนเนอร์ครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมจิมเนอร์ครับ พบกันคลิปใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ